สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จับตาอีก 7 เดือน เกิดภัยธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส อีก 7 เดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลระดับโลกจากไปถึง 3 คน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามอง ก็คืออีกประมาณ 7 เดือนข้างหน้า ประมาณมีนาคมเมษายน 2566 นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คนที่จะจากไปจะเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับ นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ โหรฟันธงลักษณ์เลขานิเทศ เผยคำทำนายดวงเมือง 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร ในรายการสามแซ่บ คำถามสำคัญ นายกคนต่อไปคือใคร มีการเปลี่ยนนายกคนใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุน เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่นวัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา ดวงผู้นำภิกษุณีสุทัศนาเล่านิทานแคนดิเดตนายกตัวเต็ง ดวงปังแพ็คคู่ ดวงผู้นำหมอปลายพรายกระซิบ ปัจจุบันสถานภาพนักบวช เล่านิทานก่อนการ เจาะดวงผู้นำตัวเต็ง ผ่านนามสมมุติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ หญิงผมยาวดวงแข็ง ทุกคนช่วยเขา พระปายพูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผู้ที่เกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2529 ซึ่งท่านยมบอกว่า คนที่เกิดวันที่ 21 ปีนี้น่ะมาแรง ทุกคนสอนเขา และทุกคนก็อยากให้เขาได้เป็นคนกลางในการเจรจาต่อรอง เพราะว่าง่ายและรับฟังไม่เถียงก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ น่าจะทุกบ้านต้องมาบ้านนี้ ต้องมาคุยกับสาวคนนี้ เพื่อที่จะต่อรอง และคิดว่าต่อรองแล้ว ได้ผลการต่อรองที่ดี แล้วก็เอื้ออำนวย เพราะว่าดูจากดวงเขาแล้ว ถึงดวงเขาจะตกโดยปกติ ด้วยความที่เขานั้นมีพื้นฐานดี ของมันไม่กระทบเขา ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งคนสองคนที่ปลอดภัย ยังไม่มีใครกระชากดวงเขาลงมา น้าหน้าปรุตัวสูงดวงขึ้น เมื่อถามว่าดวงถึงเป็นผู้นำประเทศไหม ตอนนี้เนี่ยดวงไม่ขึ้นถึง แต่ดวงขึ้นว่าร่วม ยังไงก็ต้องมีผู้ชายช่วย แล้วก็ต้องมีผู้ชายจับมือรวมกัน พระปลายพูดถึงน้าหน้าปรุตัวสูง ซึ่งเคยทำนายไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว กับข่าวสดมูเตลู แนะนำ 100% ด้วยความรักประเทศนะ ด้วยความรักประเทศ ให้คุณน้าหน้าปรุขึ้นเถอะ และทุกอย่างจะปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งน่ะ สาวผมยาว ก็ไม่ต้องหนีไปไหนด้วย เขาไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียว เขายังมีพ่วงอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ รถพ่วงเขายังไงก็ต้องกลับมา แต่คนที่เอากลับมาได้ไม่ใช่ตัวเขา แต่จะเป็นคุณน้าหน้าปรุ เป็นคนที่ฝากความหวังได้ ยืนยัน 100% ถ้าคุณน้าหน้าปรุกับผู้หญิงผมยาวร่วมมือกัน แข็งแรงแข็งแกร่ง ยังไงประเทศก็เจริญ เชียร์2คนนี้ 5 เรื่องผวารับปี 2566 จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง แชร์ว่อน แห่ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ว่าที่นายกคนที่ 30 แม่นจนขนลุก อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ต้องถูกบันทึกไว้สำหรับผลการเลือกตั้งปี 2566 หลังพรรคการเมืองน้องใหม่สามารถคว้าชัยชนะได้อย่างสุดทึ่ง ท่ามกลางประชาชนที่ยังคงเกาะติดสถานการณ์ ขณะที่โลกโซเชียลนั้นแชร์สนั่นแห่ย้อนคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ไว้ในรายการแฉ เทปออกอากาศเมื่อ 13 ตุลาคม 2564 โดยระบุว่า คนนั้นที่จะได้จริงๆจากพวกเราเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆเป็นคนใหม่เอี่ยมเลยอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนพฤษภาคม หลายคนที่ได้ชมคลิปต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันอาทิ สมดังใจนึกเลยแม่นมากปีแห่งการเปลี่ยนแปลง แม่นจริงยอมรับทุกคำทำนายจริงๆที่สุดแม่นมาก กุมภาจะดึงคนใหม่มาแล้วอยู่2 เดือนพฤษภาจะได้คนใหม่เป็นต้น ซึ่งคำทำนายดังกล่าวนั้นก็ตรงกับการที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แห่งพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย 2566 ใครปฏิวัติก่อนแพ้ ดวงการเมืองปี 2566 เจาะตามดาวอักษรเหล่านี้มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้นายก ดวงการเมือง 2566 โหรการเมืองชื่อดังอาจารย์พินโยพงษ์เจริญกล่าวในรายการไทยรัฐทอล์กหลังถูกสอบถามถึงดวงการเมือง 2566 นายกคนเก่าอยู่ครบวาระหรือไม่ และหากมีใหม่บุคลิกคนแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้พูดถึงขึ้นมาลอยๆแต่เป็นการอ้างอิงตามดาวซึ่งเป็นเรื่องที่ชำนาญและแม่นยำที่สุดของโหราท่านนี้ ดวงการเมือง 2566 ผู้นำคนใหม่ต้องมีบุคลิกใหม่เลือกตั้งหรือปฏิวัติเกิดได้หมด คำถามสำคัญรัฐบาลแห่งชาติมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมอาจารย์ตอบว่ารัฐบาลแห่งชาติอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าถามว่า ด้วยการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ก็เป็นไปตามครรลอง คำถามถัดมาแล้วนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันจะอยู่ครบสมัยหรือไม่ อาจารย์ตอบว่าอยู่ไม่ครบหรอกเพราะพฤหัสบอกตัวอักษรด้วย บอยไม้ปอปาพอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้า พวกคนที่มีอักษรพวกนี้ก็มักจะเด่นมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามคนในรัฐบาลชุดเก่าที่มีอักษรพวกนี้มีโอกาสนะ ครั้นรายการไทยรัฐได้รวมรายชื่อนักการเมืองที่เล็งเห็นว่ามีโอกาสในการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีโดยอาจารย์พินโยบอกตามดาวเห็นหรือไม่เห็นอย่างไรเผยว่า นายกคนใหม่ เศรษฐาทวีสินหรือไม่ อาจารย์ตอบว่า ท่านเป็นชาวราศีกุมคนเกิดราศีนี้เหมาะกับการทำงานสังคมพรรคการเมือง องค์กรอะไรต่างๆเป็นราศีของคลื่นอยู่ในภพ11ของดวงโลกดวงกำเนิดพระอาทิตย์กุมกับพฤหัสเพราะฉะนั้นน่ะ จะมีความช่วยเหลือสนับสนุนเยอะแยะเลยดังนั้นน่ะปีหน้าจะมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนมากแต่ดาวเสาร์โคจรไปทับดังนั้นน่ะก็จะเหนื่อยหน่อยคนที่จะมารับภาระประเทศชาติก็จะต้องเหนื่อยหน่อยดังนั้นต้องเตรียมตัวหน่อยนะ เตรียมตัวเหนื่อยถามว่ามีสิทธิ์ไหมมีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า 50% ก็มีสิทธิ์แต่ต้องเหนื่อยหน่อย แพทองธารชินวัตรล่ะ อาจารย์ตอบว่าเป็นชาวราศีสิงห์ เป็นราศีผู้นำปี 66 ดาวพฤหัสเข้าภพที่ดีเข้าราศีเมษ ทำมุมตรีโกณ ทำมุมเกณฑ์ฤทธิโยก กับพระอาทิตย์หลัง 19 เมษายนเพราะงั้นน่ะจะประสบความสำเร็จในระดับสูงและสำคัญมีคนให้ช่วยเหลือ นับหน้าถือตาไม่ต้องเหนื่อยมากนัก ด้านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ล่ะ อาจารย์ตอบว่า ดวงผู้นี้เป็นรูปจันทร์ครึ่งซีกเป็นดวงผู้นำลัคนาราศีที่เกิดเป็นลัคนา คุมพลอยู่ท่ามกลางเหล่าดาวเคราะห์ เพราะเป็นผู้นำชนิดหนึ่งจึงเป็นดวงผู้นำในดวงชะตากำเนิด จะได้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แต่จะได้เป็นผู้นำเมื่อไหร่เราก็หวังเรื่องของดาวพฤหัสตอนนี้น่ะ อยู่ในราศีมีนยังไม่มีสัมพันธ์ดีกับพระอาทิตย์แต่พอยกเข้าราศีเมษก็จะสัมพันธ์ดีเลย